Y6 freenbecky
คุณพ่อมือสั่นเลยเหรอคะ ใครดีคะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลคู่จิ้นแห่งปี ได้แก่
คู่ไหนคู่ไหน
ฟรีนสโรชาและเบกกี้ freenbecky
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคู่จิ้นแห่งปี freenbecky และต้องขอขอบคุณนะคะคู่ที่น่ารักพ่อโจโซคูและน้องยี่หวาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยจริงๆต้องบอกว่าทุกคู่นะคะแฟนคลับเยอะและรักกันอย่างเหนียว่แน่นมากแต่วันนี้
ใช
ก็ต้องบอกว่ารางวัลนี้มีเพียงหนึ่งเดียวและเป็นของคู่นี้ freenbecky สวัสดีค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องๆกล่าวความรู้สึกด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ freenbecky นะคะ ก็ได้มายืนตรงนี้เป็นครั้งที่3แล้วก็ ยัง ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเหมือนเดิม แล้วก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมที่ได้กลับมาทุกครั้งนะคะ Nine Entertain ก็ขอบคุณรางวัลทรงเกียรติอันนี้ด้วยนะคะ รางวัลคู่จิ้นแห่งปีก็ พวกเราทำงานกันหนักมากๆ แล้วก็ทำงานด้วยกันทุกวัน มันทำให้เราเข้าใจในทุกๆ chapter มากขึ้น ไม่ว่าจะมีวันที่ดี วันที่ไม่ดี วันที่เหนื่อย วันที่ท้อ วันที่ประสบความสำเร็จ เรา ผ่านทุกๆขั้นบันไดมาด้วยกัน แล้วก็ เราจะเดินด้วยกันสองคนไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีแฟนคลับ freenbecky นะคะ ภูมิใจไหมคะ <laughs> โอเค ภูมิใจมากๆค่ะ พวกเรา freenbecky ภูมิใจในตัวทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็พวกเราเก่งมากๆ ขอบคุณที่รักแล้วก็สนับสนุนพวกเรา freenbecky ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แล้วก็หวังว่าต่อๆไปเราจะอยู่ด้วยกันอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะคะ Thank you ค่ะ
<laughs> ก็พี่ฟรีนพูดภาษาไทยไปแล้วเบคขอพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะสำหรับ Interfans. Is there any Interfans here today? We would really like to thank you for this award. Like, this is the third year of this award for us, which is very special, and it's another motivation for us to keep working hard every day. And like Freen said that without you guys, we wouldn't have this. So yeah, it's been a tough journey. It's been a long journey as well. It's been like a roller coaster sometimes, and the emotion, it's a lot, but I feel so proud. I'm sure Freen feels so proud, and I hope you feel proud as well. Yeah, and we did it, baby!
ยินดีกับน้องๆทั้งสองคนคู่จิ้นแห่งปี freenbecky
ค่ะ
อยู่บนเวทีก่อนนะคะน้องๆจ๋า
น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์มาก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอเชิญคุณผาติยุทธใจสว่าง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บมจ อสมท มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้กับคู่จิ้นแห่งปี 2025 ปิดโหวตตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้แบบลุ้นมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเพิ่งปิดโหวตกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคะแนนเฉือนกันทุกคู่จริงๆคือแฟนคลับทุกคู่ทำได้เต็มที่มากๆ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะแฟนคลับมาทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยนะคะถือว่า
ค่ะ ใช่
เป็นความสำเร็จความภาคภูมิใจของคนไทยเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับคู่จิ้นทุกๆ คู่ด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดี
ค่ะ
ด้วยมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วหวังว่าแฟนคลับทุกบ้านจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่แบบนี้ตลอดไปและขอเสียงอีกสักครั้งให้กับคู่จิ้นแห่งปี freenbecky ค่ะ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปกัน